<coughs> จากโดสตู้ผมนะครับ คำนวณน้ำได้ เจ็ดแปดร้อย ลิตรเนาะผมก็ตีไปเป็นที่แปดร้อยแล้วกันก็ ผมใส่ไป ยี่สิบ มิลลิลิตร นะครับ อ่า สังเกตขวดว่าขวดนี้เหมือนกับพยายามไม่หลีกเลี่ยงการสัมผัสแสงเลยนะฮะไม่รู้แหละว่ามันคืออะไร นะครับลองดู นะครับ ยี่สิบ มิลลิลิตร ทุกสามวันในช่วงกำจัด ถ้าว่าขวดนี้ ห้าสิบ มิลลิลิตร ผมจะใส่ได้แค่สองครั้งเองนะครับสำหรับระบบนี้ ก็ อย่างแรกที่ผมเจอสังเกตก็คือถ้ามันมีผลทันทีกับปะการังเนี่ย นะครับพวกโพลิปเนี่ยอ่ะดูโพลิป โพลิปจะต้องหุบทันทีนะผมว่า นะครับแต่โพลิปนี่ยังไม่หุบเนาะ ใส่ไปสักพักละนี่มีโพลิปนะครับ โพลิปไม่ออกนะครับ ดูที่มิลลิดีกว่าโพลิปเยอะเลย นะครับ
อาจฝังบนหนังศีรษะ และอาจทำให้เกิดรังแค จัดการด้วย Clear Men Deep Clean
ดูมิลลิเหลืองเขียว
ช่วยทำความสะอาด
นะครับ
รู้สึกสดชื่น
ผมว่าสีไฟมัน over over เนาะถ่ายด้วยกล้องมือถือเนี่ย
Clear Men เคลียร์ลึกทุกสิ่งสกปรก
ไม่มีผลยังไม่มีผลต่อโพลิปนะครับห้านาทีผ่านไป
น่าเชื่อว่า
นะครับพวก stack
ให้ดีขึ้นได้เราเชื่อในการปกป้องที่ดีกว่าด้วยเรโซนาไมโครแคปซูลที่ปล่อยความหอมสดชื่นได้มากกว่ามั่นใจที่สุดกับเรโซนาแบรนด์ยอดขายรวมอันดับหนึ่งของโลก และกลิ่นหอมยังคงอยู่คัดสรรจากดอกไม้ฝรั่งเศสให้คุณหอมยาวนานตลอดวันใหม่ Comfort Lovely Sweet
ตอนนี้มองด้วยตาเปล่ามันจะแดงชมพูชัดเจนฮะปลายเป็นทิปสีเขียวอ่อนๆเขียวมะนาว แต่ดูอย่างนี้ดูไม่ออกครับ โทรศัพท์สีมัน โอเวอร์ไปหมดนะ
รู้ไหมรอยยิ้มของคุณอาจกลายเป็น
ยังไม่มีผลกับโพลิปนะครับ
โบท็อกซ์รู้ไหม Pond's Age Miracle พร้อมส่วนผสมทรงประสิทธิภาพหกชนิดช่วยให้ริ้วรอยดูลดเลือนเพื่อคิ้วดูอ่อนเยาว์สวยงามนี่คือคำมั่นจาก Pond's
นี่ตะไคร่พวกไอ้สาหร่ายพวกนี้ที่ผมอยากกำจัด ที่มันขึ้นตาม
ใหม่
กำจัดหญ้าครับตัวนี้ เวลาที่เบิร์นหนักๆทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย
เรียกว่าไอศครีม
เดี๋ยวเรามาดูกันอีกสามวันนะครับผมจะ
กับแมกนัม
ใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ
พร้อมส่วนผสมของ Active Zinc ที่มีในน้ำยาบ้วนปาก
ขอบคุณครับ
ให้คุณใกล้กันมาก